สวัสดีค่ะเด็กๆ ขอต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมการเรียนการสอนผ่านสื่อออนไลน์ของโรงเรียนศรีวิทยาค่ะ และในวันนี้ก็เป็นชั่วโมงเรียนวิชาวิทยาศาสตร์กับครูแคทนะคะ จากสัปดาห์ที่แล้วเด็กๆ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการดมกลิ่น ผ่านการฟังนิทานเรื่องฟุตฟิตอึล่องหนกันไปแล้ว เด็กๆ ก็ได้สามารถบอกถึงกลิ่นที่เด็กๆ ได้สูดดมเข้าไปได้ เยี่ยมยอดมากๆเลยล่ะค่ะเด็กๆและสำหรับในวันนี้นะคะครูแคทก็มีกิจกรรมมาให้เด็กๆได้ทำกันเช่นเคยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกันนั้น คุณครูมีนิทานเรื่องใหม่มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ จะเป็นนิทานเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปฟังนิทานพร้อมกันเลยค่ะเด็กๆ นิทานเรื่อง อ๊บ อ๊บ กบเปลี่ยนร่างณบึงน้ำใสสะอาด มีครอบครัวปลาว่ายน้ำเล่นกันอย่างสนุกสนาน แต่ลูกอ๊อดพี่น้องคู่หนึ่ง กลับว่ายน้ำคุยกันอย่างเหงาหงอย เฮ้อ ปลาพวกนั้นอยู่พร้อมหน้ากันเป็นครอบครัวเลย ลูกอ๊อดตัวพี่พูด จริงด้วยจ้ะ ทำไมพวกเราไม่มีครอบครัวแบบนั้นบ้าง พ่อของเราหน้าตาเป็นอย่างไรก็ยังไม่รู้ ลูกอ๊อดตัวน้องพูดอย่างเศร้าใจ เราไปตามหาพ่อกันไหม ลูกอ๊อดทั้งสองพร้อมใจกันออกเดินทางตามหาพ่อทันที ลูกอ๊อดพี่น้องว่ายไปได้สักครู่หนึ่ง ก็ไปเจอลุงปลาตัวใหญ่ ลุงปลาจ๋า ลุงรู้จักพ่อของเราไหมจ๊ะ ลูกอ๊อดพี่น้องถาม ไม่รู้จักเลยสักนิด ลุงปลาตอบอย่างไม่สนใจ ลูกอ๊อดพี่น้องว่ายน้ำต่อไป จนกระทั่งมาเจอพ่อปลาดุกกับลูกๆของมัน พ่อปลาดุกจ๋า พ่อปลาดุกเห็นพ่อของเราไหมจ๊ะ ไม่เห็นนะ ฉันไม่เคยเห็นเลยสักนิด พ่อปลาดุกตอบอย่างไม่ใส่ใจ ลูกอ๊อดพี่น้องไม่ย่อท้อ จึงว่ายน้ำตามหาพ่อต่อไป จนกระทั่งมาเจอป้าคางคก ป้าคางคกจ๊ะ ป้ารู้จักพ่อของเราไหม ป้าคางคกจ้องหน้าลูกอ๊อดทั้งสอง พร้อมกับนิ่ง คิดครู่หนึ่งและตอบว่า คุ้นๆนะ พ่อของพวกเธอหน้าตาคล้ายๆป้านี่ล่ะ แต่คิดไม่ออกว่าเห็นที่ไหน เออ นึกออกแล้ว ป้าเคยเห็นพ่อของพวกเธอที่หนองน้ำนี่ละ ลูกอ๊อดพี่น้องได้ยินอย่างนั้น ต่างก็พากันจ้องมองป้าคางคกอย่างละเอียด เอ๊ะ จะเหมือนกันได้อย่างไรจ๊ะ ป้ามีผิวหยาบขรุขระไม่มีหาง แล้วยังมีขาตั้งสี่ขาด้วย ลูกอ๊อดพี่น้องเห็นป้าคางคกไม่เหมือนพวกตน จึงแย้งว่า พวกเราไม่มีขาเหมือนป้า ผิวก็ไม่ขรุขระ กระโดดแบบป้าก็ไม่ได้ พ่อของเราก็ต้องเหมือนเราสิจ๊ะ เชื่อป้าเถอะ ถ้าเธอโตขึ้น ขาของเธอก็จะงอกออกมา ผิวจะขรุขระ และหน้าตาก็จะคล้ายกับป้าแน่นอน ป้าคางคกยืนยัน ทันใดนั้นก็มีเสียง อบ อบ ดังขึ้น โอ้ พ่อกบของพวกเธออยู่นั่นไง ป้าคางคกชี้ไปทางใบบัว ว้าว กบตัวนั้นหรือจ๊ะ ลูกอ๊อดพี่น้องตื่นเต้น แล้วรีบว่ายน้ำไปหาพ่อกบ ลูกอ๊อดพี่น้องมองพ่อกบอย่างชื่นชมและดีใจ ในที่สุดพวกมันก็ได้อยู่กันพร้อมหน้าอย่างมีความสุข
นิทานก็ได้จบลงแล้วนะคะเด็กๆ เป็นอย่างไรบ้างคะ นิทานสนุกกันไหมเอ่ย และเด็กๆทราบไหมคะว่าในนิทานที่เราฟังกันในวันนี้เป็นนิทานเกี่ยวกับเรื่องอะไร ใช่แล้วค่ะ เป็นนิทานเกี่ยวกับเรื่องกบนั่นเองค่ะ เด็กๆเคยเห็นกบกันไหมคะ เด็กๆรู้หรือเปล่าว่ากบมีรูปร่างลักษณะอย่างไร อย่างไรเด็กๆมาเล่าให้ครูแคทฟังในชั่วโมงซูมวันอาทิตย์ด้วยนะคะ คุณครูอยากจะรู้ค่ะว่าเด็กๆเคยเห็นกบกันบ้างหรือเปล่า และสำหรับภาระงานของวันนี้นะคะ คุณครูอยากจะให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดที่สี่ แบบฝึกหัดแบบนี้นะคะเด็กๆ โดยให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่อวัยวะของกบค่ะ เมื่อเด็กๆทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว รบกวนคุณพ่อคุณแม่ถ่ายภาพงานส่งเข้ามาให้คุณครูในไลน์ส่วนตัวด้วยนะคะ เอ๊ะ เด็กๆห้ามลืมนะคะ เด็กๆจะต้องระบายสีกบให้สวยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ วิชาวิทยาศาสตร์ต้องขอจบเพียงเท่านี้และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ